ท่านเคยเจอกันหรือไม่ เล่นไปแล้วโดนรายงาน ทั้งๆที่เราก็ เล่นได้นะครับ แต่ว่าเกมมัน เขาเรียกอะไรนะไม่ทันบางทีเข้าไม่ทันเราเข้าไปเราก็ตายเราเป็นแท้งนะ แต่ไม่ใช่ทีมนี้นะครับไอทีมนี้เราเป็นทีมที่ดี นะครับ เวลาที่ไปกดโซโล่นะครับ แล้วก็โดนรายงานมาก็ค่อนข้างเสียอารมณ์ เพราะว่าอะไรนะ มันเหมือนแบบเกมไม่ทันกันเงี้ยครับ แล้วเล่นไม่ได้ เล่นไม่ได้เราเป็นแท้งใช่ไหมเราเข้าแล้วเราตายเยอะ แล้วคนอื่นไม่เข้า นะครับ เราก็กลายเป็นว่าเราตายเยอะ แล้วพอรายงานปุ๊บเราก็ไปเสีย เสียคะแนนอะไรนะ พฤติกรรมเสียคะแนนอะไรเงี้ย
ทีเดียวเลย
แต่เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ย
จะหนีเลย
ก็มันไม่ยอมดูตัวเองกันนะว่าแบบเล่นไม่ได้ เข้าไม่เป็น เข้าไม่ทันอะไรเงี้ยครับ คือบอกกันง่ายๆครับ เกมประเภทนี้นะครับ ถ้า เราจะเล่นกันได้สนุกนะครับ เขาเรียกว่าศีลต้องเสมอกัน ไอ้คำว่าศีลต้องเสมอกันคือ เอาง่ายๆครับ ต้องคิดใกล้ๆเคียงกันอะฝีมือใกล้ๆกันเงี้ยมันจะสนุกเพราะว่ามันจะรู้ว่า
เดี๋ยวเอาไอ้นี่ก่อนนะมังกรก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวใครเข้าใครไม่เข้าใครเข้าใครออกอะไรเงี้ยครับ มันจะมารับกันทันนะครับ เพราะว่าจังหวะที่เข้าเนี่ยถ้าไม่ตาม ยังไงแท้งก็ตายครับใช่ไหมครับ อันนี้อันนี้ที่เห็นนี่ไม่ใช่นะครับ แค่เอา คลิปอื่นมาคลิปที่ผมพวกผมเล่นด้วยกันเองมานะครับ ส่วนมากจะไม่ค่อยมีมีปัญหาอะไรนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่ไป solo rank เนี่ยโอ้โห เจอรายงานเข้าไปเนี่ย โคตรเซ็งเลยนะครับ ยิ่งเป็นแท้งผมเล่นแบบ main tank ด้วยนะเน้นเน้น main roam เนี่ย โอ้เจอรายงานมานี่โคตรเซ็งเลยครับเซ็งเพราะอะไรไหมเข้าแล้วไม่ตาม จังหวะเข้าจังหวะออกอะไรเงี้ยโอ้โคตรเซ็งเลย อันนี้เป็นความในใจของแท้งนะครับ สวัสดีครับ